สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกมมวยปล้ำ WWE 2K23 นะ แมตช์ชิงแชมป์โลกหญิง GCC Elimination Chamber ต่อจากศึก Royal Rumble เลยครับ ก็เป็นศึกนี้แหละ มาก่อนครับคนแรก จากเกม Rise of Eros อินาเซมีใครเล่นเกมนี้บ้าง ในเกมนางนี่ 18 บวกมากเลยนะ แต่เกมมวยปั้มไม่ได้ ต้องได้ประมาณนี้ <laughs> มาคนแรกเข้าตู้นะ
I can't imagine what it must be like locked inside the unforgiving structure.
เอาตู้ไหนดีจ๊ะ เชิญเลือก ตู้นี้ละกันนะยะ
Here we go. She is ready.
มาคนที่สองโอ้โห อันนี้แชมป์เส้นรองครับ
And introducing the challenger,
แชมป์ GCC Women Variety
from Kyoto,
อาคิระจากแก๊งซิสเตอร์
There's only going to be one
แต่ไม่ได้ชิงเส้นนี้นะครับ
hat is off to every competitor
ชิงแชมป์โลกเลย นะ
brave enough to even consider
อันนี้เส้นรองไม่ได้ชิง
the Elimination Chamber.
แต่ถ้าเธอคนนี้ได้มานะ ก็ double แชมป์เฟี้ยวเข้าไปอีก ขนาดถือเส้นเดียวนะเนี่ย ไอ้เพื่อนร่วมทีมซิสเตอร์นี้
Challenger looks focused on the task at hand.
เลิกลักแล้ว
She is determined to end the champion's reign tonight.
อิจฉา ไอ้เพื่อนร่วมทีมแชมป์หลุดหมดจากเอวแล้ว ตู้ไหนดีหนู ตู้นี้ละกันค่ะ
This woman is the real deal.
ผ่านไปละ2ตู้ เหลืออีก2ตู้ โอ้โหเมื่อกี้เพื่อนร่วมทีมครับ
Introducing the challenger,
แต่คนนี้หัวหน้าทีมเลย
Mean Sisters,
จากแก๊งซิสเตอร์เหมือนกัน แนนโน
Gentlemen, I wouldn't wish the pain of this structure on my worst enemy.
นี่เอง หัวหน้าแก๊ง
Trust me, I've seen a few of them in this match before.
จะตีกับลูกน้อง ไหมเนี่ยเอ้ย จะเรียกว่าลูกน้องก็ไกลอยู่ ต้องบอกว่าเพื่อนร่วมทีม แนนโนเท่ากับ
The challenger is all business.
Y2K
She's been training harder than ever for this title opportunity.
นี่ทรงผม ใกล้เคียงนะ <laughs> ทรงแบบนี้ ไปแนนโนเข้าตู้ เอาครับเหลือตู้
She's in a fighting mood.
ใบสุดท้าย ใครจะได้จับจอง โอ้ยเป็นเจ้าของแชมป์ครับ
And introducing the champion
แชมป์โลกหญิง GCC
from Blackpool, England, she is
ปินเซสแองเจลิน่า
champion
พระองค์นี่เองครับ
Princess Angelina.
แม่ ดวงพระองค์ดี
Dozens of the toughest men and women in
เข้าตู้นะจ๊ะ
WWE history have braved this structure,
เสด็จจะ เข้าตู้
and this joins their ranks tonight.
ตอนนี้เท่ากับว่าตู้เต็มแล้วนะ4ตู้ สองคนแรกปั้มก่อนครับเหนื่อยก่อนเจ็บก่อนเสียเปรียบโคตร แต่พระองค์ดวงดี
You can see here the confidence of a true champion.
นี่ ทำบุญ 9 วัด นะจ๊ะ ฝากนะยะ และ1ใน2ที่ต้องปั้มก่อน แม่สาวขาวโบ๊ะ จากแดนกิมจิ
And introducing the challenger
มาเซล่า
from Seoul, South Korea.
ขาวแข่งกับไอ้ผงซักฟอก เลย
Fellas, I've been looking forward to this match for a while, mostly because I'm outside the Elimination Chamber and not in it.
<laughs> นี่ขาวไม่ ขาวดูเอา สว่างสวัยจริงๆ
She's been undergoing a lot of training for tonight, not taking this title opportunity lightly.
คนสวยต้องสตองครับ <laughs> ปั้มก่อน นี่ไม่กลัวหรอกปากฉันแดงแรง ฤทธิ์
Gentlemen, I think she's about to start a fight.
เกี่ยวเหรอ และคู่ปั้มของเธอครับ โอ้โห คนนี้นี่ เด็กปั้นระหว่างเจ้าของช่องกับคนดูครับ ตั้งแต่ภาค 2K22 ละ นี่ภาค 23 ก็มาครับ น้องแฟรงกรี เด็กใครรายงานตัวด้วย
This sadistic brainchild of Eric Bischoff has determined champions, set WrestleMania main events,
เอาละครับ สองคนแรกแฟรงกี้เจอกับ
settled a lot.
มาเซล่า ครบองค์ประชุม
At times we see friends competing against each other inside the chamber.
พร้อม แล้ว ลุย วิ่งมอด
Corey,
จับบิดบิด บิด
how long will those alliances last?
arm drag ก่อนนะแฟรง กี้ทักทายเบาๆแล้วก็โดนเวียงเอา
Not long. When it comes down to it, it's every superstar for themselves. But I recognize the value in strategic alliances here because you need all the friends you can find in a match like this, even if they are contemporary variety.
นี่หลอก clothesline ซะเลย แล้วก็จามด้วย ศอก เจ็บหน้าจัง
You need a game plan going into the chamber, and if you're not starting the match,
กระทืบ เลยนี่เจ็บหน้าเหรอ มาแทงเข่าเข้าหน้าครับเน้นหน้าเว้ย
the ability to revise the plan based on what is happening in the ring is crucial.
แป๊บเดียวหัว เหลืองเลยอะแฟรง กี้โอ้โห โดนเน้นหัวครับ
Mercy behind that forearm.
มาเล่นงานต่อเอา โดนเตะก้านคอเลย มาตาแฟรงกี้แล้ว แฟรงกี้เตะเข้าไปแล้วก็ทำเป็น face first หรือ facebuster ก็ได้ ต่อเนื่องจะเป็น back suplex
Great display of strength with the suplex.
เอาครับแป๊บเดียวจะปล่อยคนออกมาละ
Uh-oh.
เอาใครดีครับ
Fought back with a punch to the gut.
random จ้ะ เลือกไม่ได้
Reversal after reversal. These two are ready for each other.
ใครดี
Oh, look who we have here.
โอ้โหเป็น
Things are really heating up now.
อินาเซนะ ส้มมาแต่ไกล
Setting foot in the ring now.
เอาครับตอนนี้เป็นสามเศร้าละ
Beautiful athleticism.
มาสปริงมาโดดถีบแฟรงกี้เลย แล้วก็ต่อด้วยมาเซล่าจับเหวี่ยงไปศอก แล้วหมุนฟันศอกเลย อย่าสดนะยะ อย่าเด็กใหม่ จับเป็น Fisherman brainbuster
She's compromised.
แล้วก็ต่อครับ อันนี้ชื่อท่าอะไรวะกดแล้ว หนึ่งไม่ได้
Off the count at one.
มาเริ่มคึกคักแล้ว
Being shocked, you've got to maintain.
reverse DDT โดยมาเซล่า
The Elimination Chamber is a very taxing match to compete in.
ไม่ เป็นไรเอาต่อยให้เอา จับทุ่มเลย
Absolutely, Cole. If you're an early entrant, you're going to want to try to cause any elimination you can as early as possible.
ศอก แป๊บ เดียวครับ ปล่อยมาอีกละ เตรียมนัว
Exhaustion and any possible downtime is essential in the chamber.
เอาสปริงมาเกอร์ครับ <laughs> เด็กใหม่ผิดคิวซะละ
Side headlock applied.
ใครวะเนี่ย
Good measure.
แต่
She looks fired up.
เป็นไอ
She's in the mindset for this match.
อาคิระเนาะ เอาฝั่งนี้ครับกดได้เปล่าไม่ได้
This match continues on.
มาปุ๊บว่าวครับ <laughs> เอาโดนฟาดไปเลย
Buster.
ตอนนี้เป็นสี่เศร้า
Made her pay for her mistake.
ใครจะเศร้า
Oh, what a rush.
ใครจะเศร้าสุดโดนปราบก่อนอุ้ยอาคิระเปล่ากดแล้ว
Change hands.
ไม่ได้ครับ
Just
เมื่อกี้
stay down.
ถ้าไม่ตายแล้วนะ
Here's the
เอาโดน small package สวนครับฝั่งนั้นกดเอาฝั่งนี้ก็กดไม่ได้ฝั่งนั้นฝั่งนี้
Not even
ไม่ได้เหมือนกันโอ้โห
count. Really had less than a second to stay alive there.
เอาเว้ย เริ่มวุ่นวาย เอาครับโอ้จะห้าเศร้าครับ จะปล่อยมาอีกแล้ว เอาใครดีโดนเจาะยาง
Was that really called for?
ใครครับเจ้าของแชมป์เปล่าหรือแนนโน เป็นแนนโนครับโอ้โหเจ้าของแชมป์สบายจัด เอาฝั่งนี้ submission ครับ เป็น STF Crossface ยอมเป่าแฟรงกี้
Look at this. She continues to fight.
แฟรงกี้ไม่ยอมสอกเข้าเบ้าหน้าซะเลย
Look at this blitz.
เอาเฮ้ย DDT สวนครับ เอาเซมาขึ้นมา
Impressive reversal there.
เจ้าหญิงยืนสบายเลยครับโอ้โห เอาฝั่งนี้อู้ลาเลียดเอ้ยขโมยไม่ตายนี่กด ได้เปล่า ไม่ได้ครับโอ้โห ถ้าได้นี่ <laughs> ถ้าได้นี่หมองูตายเพราะงูเลยนะ
Second win.
เอาครับเจ้าของแชมป์ครับจะได้ออกมาแล้ว มาแล้วอะเสด็จออกจากตู้มา เปิดกับใครดี อินาเซก่อนละกันเด็กใหม่มันไส้ <laughs> ครับตอนนี้6เศร้าครับใครจะเศร้าก่อน
Dangerous places to be in the Elimination Chamber.
แยกคนละมุมเลยเว้ย ดูใครก่อนดี มาแนโน โดนทุบโดยเจ้าหญิง จัดหมดว่าจับเหวียงไป เอาไหลชนกัน โคสไลน์เลยอยากผิดคิวยายคนสวย กระทืบ มานี่อย่านี่ประเคนฝ่าบาท ฟาดไป ใหญ่แฟรงกี้สปริงมัดศอกกระแทกหน้า เอาเจ้าหญิงหลอยกดเลย1ได้เปล่า2น่าจะไม่ได้ครับ แม่มาหันมุมกล้องมาฝั่งนี้ นี่ดึงเลยดึงขึง ข้างในยังไงต่อ ยังไม่ค่อยมีอะไร
No place is safe in the Elimination Chamber, but the
นี่แฟรงกี้ครับจกพุงนี่ฝั่งนี้ทำเป็น Final Cut เอาข้างในกด ไม่ได้ ถีบนี่ช่วยเพื่อน ช่วยเหรอช่วยซ้ำมาดิโอ้ยอัดกันเองซิสเตอร์ เอาจนได้ครับนี่นวดให้หัวหน้าทีม <laughs> แนนโนบอกฉันไม่ได้ขอ อย่ามานวด ไม่เอา อย่าเยอะอีหนู เดี๋ยวโดนไป backbreaker แล้วก็ทุบเลย แหมไม่ได้นวดอย่า เผือก <laughs> มาแฟรงกี้ ทำเป็น stunner ดูซิสเตอร์กัดกันเองแล้ว มาจะพึ่งกัดกันมาช่วยฉันก่อน เอาจับเวียงไปทิ้งไปเลยมาตีกันเองดีกว่าสนุกกว่าเอาสังงั้นครับ หมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เบิร์ดกาโหลก เอาแล้วเว้ย เอาละครับเฮ้ย แจกไม้ตายให้แนนโนเลยครับทำเป็น Rolling อัดพิธี กด 1 2เกือบไปครับโอ้โหทนได้ เกือบปราบหัวหน้าแก๊ง
Beyond the realm of reality.
จัดกันแล้วเอาเจ้าหญิงบอกเดี๋ยวอย่าเพิ่งทะเลาะกัน มานี่ลาเซเล็กสวีปแล้วก็ปักเคนด้วยพระหัตถ์นี่ ขึ้นมานี่ยิงออก มา ทำเป็น STO ตรงนั้นจุ่มกัน3คน มาดูข้างในดีกว่าสบายตาเลกดอบซะเลย มาเซล่าเข้ามาไม่สนนะกดยายนี่ก่อน ไม่ได้ แต่ตรงนั้นก็จุ่มๆอยู่
She's still in this match.
ดูข้างในดีกว่านะ ดูง่ายกว่า ข้างนอกกดไม่ได้
I'm shocked that she kicked out.
มาใครจะเศร้าก่อนครับ ตอนนี้ มันยังสูสี ดูข้างในเหมือนเดิมครับ <laughs> โฟกัสง่าย เริ่มไม่ง่ายแล้ว เอาดิ้นได้ครับอาคิรัตจับหักคอ คือมานี่ขาด เอาอะไรครับข้างในนอนกัน3คนเลย เอาเวียงทิ้งไป ใครจะแจ็คพอตไปก่อน เข้ามาครบเลยคราวนี้โอ้โห เอาโดดโคสไลน์ครับอากิระเอาฝั่งนั้นกระโดดต่อย โกดครับอินาเซ1 2 3เลยโอ้ยแฟรงกี้ <laughs> โชคดีจัดครับ กลับบ้านก่อนไม่ใช่ละ ตกรอบครับแฟรงกี้ เสียใจด้วยฮะ ตอนนี้เหลือ5คนสุดท้าย เอาแชมป์กดอากิระ เอาไปเสยครับโอ้โห เมื่อกี้เหมือน ไม่ใช่ท่าไม่ตายด้วย เป็นท่าธรรมดากดได้เฉยเอาฝั่งนี้กด ยังครับโอ้แป๊บเดียวออก2คนรวดเลย มาใครออกคน3 พระองค์เป้าไม่ออกยา แหมเอาฝั่งนี้ครับอู้จับทุ่มเลย เอาโกรธอีกแล้วครับอินาเซ ยัง เด็กใหม่ก็โสดนะเนี่ย โสดนักเลยยะไปเลยยายสามัญชน เดี๋ยวข้าจะขย้ำเจ้า ข้างในเหลือแนนโนกับมาเซลล่าครับ มาเซลล่าเมาอยู่สตันกิน โดนเลยครับจับโขก turnbuckle นัวนัว โอ้ย หัวยิ่งเถิกอยู่ หลับต่อ ปวดหัวเลย อ้าวเฮ้ย ลวงลูปูครับโอ้ยท่า signature เอาฝั่งนี้ครับ ลาเลียด เอาฝั่งนั้นกดไม่ได้ฝั่งนี้ล่ะ ก็เช่นกันครับมิได้
See how much this title means.
เอาฝั่งนั้น ลวแทงใจดำครับ โกด ไปเปล่า เอาไปเลยครับโอ้โห เอาละเว้ย ตอนนี้เหลือ3คนสุดท้ายครับ กระโดดต่อยอีกแล้ว เจ้าหญิงบอกอย่าเยอะอีเด็กใหม่ถีบ ลืมราชาศัพท์เลยอะ เอาไงดีเจ้าหญิง จับบิดมาฟันศอก ยายแนนลุกเหรอนอนต่อ <laughs> โกรธฉันจะโกรธ นับ ยัง นี่ก็ถีบเลย
Where is she finding the strength?
เดือดเดือด จับขามาหักขา แนนโนตอบจับส่งเข้าไป มาพระองค์ จับ เหวี่ยงใส่ตู้ครับไม่ส่งเข้าไปครับ จอเบเกอร์สวนเอาดิ มาสิวะ ไม่ราชาศัพท์แล้วเว้ยโขกตู้ไป อินาเซจับเข้าไปก่อนนะอย่าพึ่งเดือด ลดความเดือดเอา โดนซะเอง <laughs> มาห้ามมวยเลยนี่ จวงหน้าให้ เด็กใหม่ หมันไส้เหลือเกิน เข้าไปเลย อีเจ้าหญิงโขกตู้ต่อ <laughs> แม่สูงส่งนักนี่โขกไป แถวนี้เถื่อนอย่าสูงส่ง
Avoids the attack completely.
มึงเข้าไปเลยเจ้าหญิง <laughs> สไตล์แนนโน มา ทำเป็นกระโดด DDT
DDT connects.
กดจ้านับ ก็ยัง อินาเซรอหลอยอยู่
She's still in this matchup.
จับมาถีบหน้า เจ้าหญิงก็หลอยต่อ มาเสียบเลยปิ้นคีสเต็มๆกดค่านับสิ
Title's going nowhere. Kiss your
โอ้โหยังครับโอ้โห เจ้าหญิงบอกอะไรฟะ
face of the champion.
เอาแนนโนตอบจับทิ้งไป
Is going to lose easy here.
ตามค่ะ
Result leaves everyone shocked.
กระทืบเจ้าหญิงดีกว่า
Up if that move hits one more time.
เอาต่อยเลยมากระทืบข้าเหรอ
Outside now, one of the most dangerous
อินาเซช่วยฉันสิแกถอยทำไมยะโอ้ยโดนเลยอะ
fight out of it.
<laughs> เขามีหัว เอาจับส่งเข้าไป ส่วนเจ้าหญิง โดน อุ้ยอะไรเนี่ย แรมเพจครับโอ้โห หลับ กดเลย1 2ยังไม่ไปครับโอ้โห
Based on what we just
เกือบเสียแชมป์
this match is far from over. Who knows what that kick out
เอาครับ3คู่นี้เดือดจัด
I don't know if there's more frustration
3คนดิไม่ใช่3คู่
knowing that you've tried to end this.
มาส่งเข้าไป อีแนนเจอกับฉันต่อ มาเรียกหนูอีแนน แก้เข้าไป เอาเว้ยแนนโนยืนอยู่คนเดียวเอา2คนแล้ว มาจัดที่ก่อนนะคะ อินาเซรอหลอยอยู่เปล่า นั่นไงว่าละโดนลัวลัว จับ STO มาใครเผลอโดนหลอยแน่
What a slam.
นี่สาวกำปั้นยัดคอมโบตบตบตบหน้าชา
That's insulting.
จิกหัวฟาด
With authority.
เอาให้หนัก
She's going up.
เอาครับคืนเชือกเส้น3อะอินาเซ เอาแนโนวิ่งมาบัมว่าวโดนอู้ Insane Elbow ครับเจ้าหญิงโดนไป กดเลยเอากรรมการติดนับสิ
Two count.
ยังอีกโอ้โห สตรีเหล็ก
Was thrown, but it couldn't.
ไอ้3คนนี้อึดจัด เอาเจ้าหญิงถีบไปแล้วก็กดสิ ยังอีกอุ้ยจะบ้าแล้ว <laughs> ถึงขั้นทุบพื้นเลย
Possibly get without the bell ringing.
อินาเซตอบจับฟาด
Nice butterfly
ไม่กดโดนแนนสวน
What impact.
แนนทำไรครับ เอาโดนฟันศอก โดนตบขาอ่อนเลยอินาเซวิ่งมัดกระโดดต่อยหน้าหลับบุ๋ยกด นับ1 2ยังอีกโอ้โห
Kicks out.
อย่างที่บอกอะสตรีเหล็ก
I don't either.
อืดชิบเป่งอะสามคนนี้ อืดนักเหรอย่าไอเด็กใหม่ต่อย กระทืบ
Nasty stomp to finish it off.
แกไปก่อนเพื่อนเลย จัดให้หนัก ข้าชักหมั่นไส้แล้ว ทำไมไม่ใส่เกงในขาวมายะ เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว มันจะไปเว18บวกแล้วเฮ้ย เอาเข้ามาโดนเลยครับแทงใจดำเฉยคือหลับเลย กด
And now it looks like she's struggling for air.
เสียแชมป์ครับเจ้าหญิงโอ้ยแนนร้อยเก่ง ตอนนี้เหลือ2คนสุดท้ายครับ
Sent out the hard way.
อินาเซกับแนนโน แต่ที่แน่ๆแชมป์ใหม่แน่นอน เจ้าหญิงเสียแชมป์ครับอดโดดถีบเลยครับเด็กใหม่ โคตรสด
Taking a break before coming
เจ้าหญิงบอกอุ้ยหลบก่อน เดี๋ยวโดนลูกหลง ปลอดภัยยังอ่ะปลอดภัยฉันเดินมาใหม่
Time to end this.
เอาฝั่งนี้ทำเป็น Dirty Deeds ครับเจ้าหญิงไม่ได้ออกสักทีเอาออกแล้วกันตอนนี้ไอ้ฝั่งนี้โกด เรียบร้อยครับ new champ ครับ เด็กใหม่แล้วก็ได้แชมป์ใหม่ครับ แชมป์โลก GCC หญิง อินาเซ
Big
ฟอร์มโคตรสดอะ
A well-earned victory here tonight. We really saw what these
สมแชมป์เลยครับ
tonight. Yeah, especially the
ฝีมืออย่างนี้ ต้องได้จริงๆสุดจัดเลยครับแมตช์นี้สนุกมาก ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ฉลองแชมป์กับอินาเซะ บ๊ายบาย